สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โบจะมานำเสนอโต๊ะเครื่องแป้งของโบนะคะ ในปี 2015 ว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ เข้ามาดูในห้องนะคะ โบก็จะแขวนรูปภาพส่วนตัวนะ อันนี้เป็นตอนที่โบท้องนะคะ ท้องใหญ่มาก <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโต๊ะเครื่องแป้งของโบเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ จากคราวที่แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยเปลี่ยนเลย จะเป็นโต๊ะตัวเดิมนะคะ ที่โบได้มาจาก Amazon ก็จะเป็นทุกอย่างเลยที่จะมีก็เป็นพวกแป้งเครื่องสำอาง แล้วก็จะมีสกินแคร์ที่โบจะใช้ทุกๆวันนะ การตกแต่งก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่ประดับพวกดอกไม้ที่โบชอบนะ โบชอบมากเลยพวกสีชมพูนะคะทำให้เรารู้สึกดูสดชื่นสดใส แล้วก็กระถางใบนี้เนี่ยเป็น handmade ด้วยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเมคอัพที่ใช้ในตอนนี้กันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรองพื้นของ Chanel นะคะ Perfection Lumiere ตัวนี้แบบทาแล้วเป๊ะมากปกปิดทุกรอยนะคะ ต่อมาเป็น Dior Star นะคะ ตัวนี้จะติดทนนานหน่อย แล้วก็ primer ที่ชอบตอนนี้คือตัว Clinique นะคะ ถัดไปเป็น BB Cream ของ Estee Lauder ค่ะ แล้วก็กำลังลองใช้ลิปสติกของ MAC อยู่ตัวนี้ชื่อว่า Ravishing นะคะ เป็นสีส้มๆนะคะ ให้เนื้อฉ่ำมาก ต่อมาก็จะมีอีก 2 ตัวเป็นของ YSL แล้วก็จะมีลิปกลอสนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับตา พวกคิ้วต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีคอนซีลเลอร์ที่ชอบใช้คือ Maybelline Fit Me ค่ะ จากนั้นในลิ้นชักมีอะไรบ้าง ชั้นแรกจะเป็นส่วนของตาทั้งหมดนะคะ เป็น palette ของ MAC แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ YSL ค่ะ Primer ของ Benefit นะคะ Stay Don't Stray และตัวถัดมาตอนนี้กำลังลองใช้พวก Eyeliner แบบเจลนะคะ สีน้ำตาลของ Bobbi Brown ค่ะ มาดูชั้นที่ 2 กันบ้างนะคะ จะเป็นส่วนของ Blush On แล้วก็ Lipstick นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดู Lipstick กันก่อนนะ 3 สีนี้ชอบใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Dior นะคะ เป็นสีแดงอมน้ำตาลนะคะ จำชื่อสีไม่ได้นะคะ เป็นคอลเลกชันคราวที่แล้ว แล้วก็ 2 แท่งนี้นะคะ สีหนึ่งเป็นสีบอย อีกสีหนึ่งเป็นสีชมพูนะคะ ชอบมากเหมือนกัน แล้วก็ blush on 2 ตัวนี้ก็กำลังใช้อยู่ของ Illamasqua นะคะ สีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็สีชมพู mauve ผสมกันสวยมากๆเลย ต่อไปจะเป็นส่วนของสกินแคร์กันบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้ยังใช้เป็นกันแดดตัวเดิมเลยนะคะ ยังไม่หมดใช้มาประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะคะ ก็กะว่าจะเปลี่ยนอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้อากาศแบบร้อนมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ชอบใช้ของ La Roche-Posay นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่แพ้อะไรต่างๆนานา แล้วก็มีรอยผื่นแพ้เครื่องสำอางมานะคะ ใช้ได้ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็น Biotherm นะคะ Life Plankton ที่ชอบใช้อยู่ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของรอยจุดด่างดำนะคะ ต่อมาเป็นเซรั่มที่ชอบใช้ก็คือจะเป็นของ Estee Lauder Night Repair นะคะ Hand Cream ของ The Body Shop นะคะ ตัวนี้กลิ่นหอมมาก แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Eye Cream ที่กำลังลองใช้อยู่ณตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะคะ ก็ดูๆกันไป และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือแต้มสิวของวิชชี่นะคะ ต้องมี เพราะว่าเวลาสิวมาเยือนเนี่ยจะได้ดีขึ้นเร็วๆ Etude House Sleeping Pack นะคะ ใช้เป็นประจำ มุมขวาของโต๊ะนะคะ ก็จะเป็นส่วนของแป้งแล้วก็แปรงแต่งหน้า ตัวนี้จะเป็นแป้งของกระแลงนะคะ ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง ต่อมาแป้งที่ชอบจริงๆ คือของ Chanel นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 30 นะคะ ถ้าจำไม่ผิด ดูส่วนของแปรงแต่งตากันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้โบจะรวมทั้งแปรงแต่งตาแล้วก็มีมาสคาร่าด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Essence ทำให้แบบขนตางอนแล้วก็หนานะคะ ต่อมาก็จะเป็น Eye Primer ของ Essence เหมือนกัน อันนี้โบมีสำรองไว้นะคะ เพราะว่ามันใช้ดีมาก ต่อไปจะเป็นส่วนของแปรงแต่งหน้านะคะ ที่แบบ พวก base makeup แล้วก็ blush on นะคะ ก็จะมีของ Real Technique บ้าง แล้วก็มีหลายๆแบรนด์ในอีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็นของ Elf นะคะ และตัวนี้แหละที่แบบใช้มานานแล้ว แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ แนะนำ แปรง blush on ของ MAC นะคะ เป็นแปรงที่แบบโอ้โห ใช้มานมนานประมาณ 5 ปีได้ แล้วก็ใช้ดีจริงๆ ตัวนี้ซื้อตั้งแต่แบบยังไม่ได้ทำ YouTube เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของลิ้นชักด้านหน้าดีกว่าเนาะว่ารวมอะไรไว้บ้าง ตัวนี้คือบางส่วนที่กำลังลองใช้ด้วยนะคะ แล้วก็บางส่วนที่แบบ love love ก็จะมีแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนของ blush on ตา แล้วก็จะมีลิปนะคะ ไอเทมที่น่าสนใจนะคะ ก็จะมีครีม blush ของ Topshop ตัวนี้นะคะ เป็นสี metallic ที่แบบทาแล้วแบบสวยมากๆ มันวิ้งวาวนะคะ ต่อมาจะเป็น Eyeshadow ของ Charlotte Tilbury ตัวนี้ก็ pigment แบบโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงทำรีวิวไปแล้วนะจ๊ะ Blush On ของ Max Factor นะคะ ตัวนี้คล้ายๆกับ MAC Mineral Light Blush ตัวนี้เลยนะคะ คล้ายกันมากแต่ว่าของ MAC Mineral Light จะแบบสีเข้มกว่านะ อันนี้เป็นกบเหลานะคะของ Dior Chanel แล้วก็ของ NARS สองตัวนั้นน่ะเขอะมาก เพราะว่าคือไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะ Blush On อีกตัวที่ใช้ดีของ Jordana นะคะ สี Peach Blossom แนะนำเลยสีแบบติดทนนานนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังลองของ Milani Baked Blush นะ Eyeshadow ของ Chanel ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะ จะเป็นสีม่วงๆหน่อยจะใช้เวลาที่แต่งพวก Smoky Eye ต่างๆนะคะ ให้เพิ่มแบบลูกเล่นให้มันวิ้งวาว ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันของ L'Oreal Infallible นะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็จะทำให้ไฮไลท์ด้วยนะคะ ถัดมา ที่อยากจะแนะนำคือเป็นตัว Tint Gloss นะคะของ Beauty Cottage ตัวนี้ใช้เป็นแท่งที่ 2 ที่ 3 แล้วนะคะ มุมถัดไปที่จะวางพวกเครื่องสำอางก็คือเป็นมุมด้านข้างผนังนะคะ จะวางเป็นตู้ที่จริงแล้วเป็นที่วางพวกน้ำยาทาเล็บแหละ แต่ว่าโบแบบ น้ำยาทาเล็บบางส่วนคือมันใช้ไม่ได้แล้วค่ะ โบก็เลยมีพื้นที่ที่จะวางแล้วก็สะดวกมากเลย แป้งฝุ่นของ Candy Doll นะคะ ตัวนี้จะปกปิดนิดหน่อย แล้วก็ต่อมาจะเป็น Translucent ของ Make Up Forever ตัวนี้ก็แบบใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ ส่วนตัวนี้กำลังลองใช้คือของ Beauty Cottage นะคะ เป็น BB Powder ถัดมาจะเป็นส่วนของ Bronzer Bare Minerals ตัวนี้คือได้แบบแถมมาจากร้าน Douglas นะคะ ก็เลยเอามาลองใช้ดู ตัวนี้ก็ชอบเป็นของ Dior นะคะ เป็น bronzer จะมี shimmer เล็กๆ แต่ว่ามันไม่โชว์มากเวลาที่เราทานะคะ ถัดไปก็จะเป็นส่วนของไฮไลท์ ตัวนี้คือของ The Bar Mary Lou สีสวยมากๆ อีกตัวก็ชอบนะคะ จะเป็นของ Bobbi Brown ตัวนี้จะเป็น Limited Edition ส่วนด้านข้างโบก็จะวางพวก Base Makeup แล้วก็จะมี Eyeshadow Palette ต่างๆนะคะ ที่วางกองๆกันก็จะเป็นของ Dior นะคะ เดี๋ยวโบจะเปิดดูของ Burberry ส่วนแรกละกัน ตัวนี้จะเป็นพวก Limited Edition นะคะ Palette นี้น่าสนใจของ Dior นะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Limited เหมือนกันนะคะ สีโทนชมพูม่วง ถัดมาจะเป็น Lip Palette ของ MAC นะคะ สีตัวนี้จะเป็นโทนนูดน้ำตาลนะคะ ชอบทุกสีเลยทั้ง 6 สี แต่ว่าจะใช้แบบ 3 สีซะเยอะหน่อย ถัดมาจะเป็นสีโทนแดงนะคะ ก็ใช้ดีนะ เพราะว่ามันคือเราไม่ต้องใช้เยอะ เพราะว่า pigment เขาดีมากเลยนะคะ ส่วนข้างๆกันก็จะเป็น บางส่วนลิปสติกของ MAC ที่โบชอบใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Candy Yum Yum สีสวย สีแบบติดโทนจริงๆ ต่อมาคือสี Plumful นะคะ สีนี้ก็เป็นสี Everyday Look ก็ยังจะมีพวก blush on แล้วก็ bronzer นะคะ ตัวแรกจะเป็น bronzer ของ Burberry ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเข้มหน่อย แล้วก็จะมี shimmer นะคะ กำลังชอบเลยประมาณนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็น blush on palette ของ Hourglass นะคะ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน แบบทาได้ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะ สี blend ใช้ได้เลย แล้วต่อมาก็จะเป็นตัว Ambient Light Palette สำหรับบริเวณทั่วใบหน้าแล้วก็สามารถเป็นไฮไลท์ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ชอบเป็นของ Charlotte Tilbury Film Star นะคะ ออนของ Chanel ก็จะมีแบบครีมนะคะ แล้วก็แบบ powder ตัวนี้แบบครีมเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นสีส้มนะคะ ก็ชอบใช้ทั้ง2ตัวเลยทำให้ blush on ติดทนนานมากขึ้นสีสวยด้วย blush ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันสี Pink Explosion นะคะ สีชมพูวิ้งวิ้ง ส่วนสี In Love ตัวนี้เป็นสีส้มที่แนะนำนะคะ จะเป็นโทนที่เหมาะสำหรับหน้าร้อนนี้เลย สีสวยมาก Blush on สี Cameo ก็สวยนะคะ จะเป็นสีชมพูที่แบบทาได้กับทุกคน คือ Benefit Hoola นะคะ ขาดไม่ได้ชอบมาก แล้วก็จะมี Rockateur ตัวนี้ก็สวยนะจ๊ะ ชั้นล่างนะโบก็จะวางพวก ยาทาเล็บต่างๆนะคะ ที่ใช้ในตอนนี้นะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือทิ้งไปแล้วอย่างที่บอกนะคะ มันจะมี2ชั้น ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะคะ ส่วนนี้ ซึ่งเป็นมุมโปรดของโบก็คือเป็นมุมน้ำหอมนะคะ ตัวนี้โบเพิ่งทำอาทิตย์ที่แล้วเองนะคะ เพิ่งวางอะไรใหม่ๆ แล้วก็ตกแต่งให้มันดูน่ารัก แล้วก็ดูตามสไตล์ของโบนะคะ ถ้าใครอยากดู how to เดี๋ยวโบจะตัดต่อให้ชมกันคลิปหน้านะจ๊ะ สิ่งที่อยากแนะนำตัวนี้จะเป็น Prada Candy ค่ะ จะเป็นหอมหวานๆ จะเป็นกลิ่นที่หอมเย้ายวนสำหรับคนที่แบบจะไปออกเดทตอนคืนตัวนี้เหมาะมากนะคะ แล้วกลิ่นที่สดชื่นในหน้าร้อนตัวนี้ก็เหมาะเหมือนกันของ Donna Karan นะคะ ชอบใช้เหมือนกัน Chloe Original ตัวนี้เป็นกลิ่นที่ติดทนนานมากแนะนำนะคะ เป็นกลิ่นโทนดอกไม้เหมือนกันแต่ว่าจะดูแบบไม่หวานจนเกินไป บริเวณน้ำหอมโบก็จะชอบวางพวกเทียนหอมนะคะ ไว้ข้างๆกัน ตัวนี้จะเป็นของ Prada เป็นกลิ่นประมาณหวานๆแล้วก็กลิ่นดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูพวก Eyeshadow Palette กันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็น Urban Decay Naked 2 Urban Decay Naked 3 นะคะ แล้วก็จะมีพวก Blush On ที่เป็น Palette ของ MAC ด้วย ตัวนี้มีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ ชอบทั้ง 4 สีเลย เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวให้ดูนะจ๊ะ บริเวณสุดท้ายที่จะเก็บสิ่งของที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็คือลิ้นชัก ตัวนี้จะมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกัน แต่ว่าโบเก็บไว้แค่ 2 ชั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าชั้นที่ 1 มีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเก็บเป็นระเบียบที่สุดแล้วนะ คือเมคอัพ พวก base ต่างๆ แล้วก็มี blush on นะคะ รีวิวบอกว่าใช้ดีก็เลยลองบ้างสำหรับตัว L'Oreal Lumi Magic นะคะ ตัวถัดมาก็คือ Skin Food ตัวนี้จะเป็นแป้งที่โบซื้อมาจาก eBay นะคะ เคยชอบอยู่ช่วงนึงแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ ตัวนี้เป็น Chanel Solitaire ก็ใช้ยากนิดนึงก็เลยเก็บไว้ก่อน Blush on ตัวนี้แบบสีสวยมากนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราทาแล้วแบบให้ shimmer เยอะเกินไป ชั้นสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะวางพวกอายแชโดว์ตลับเล็ก แล้วก็จะมี blush on และขนตาปลอมค่ะ Blush on Beauty Buffet ที่อยากจะแนะนำรุ่นนี้นะคะ สีสวยมาก สีโทนชมพู แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีโทนส้ม ขนตาปลอมของสบายตานะคะ ส่งมาให้โบใช้แล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะทำให้แบบดวงตาไม่ระคายเคือง อีก palette หนึ่งจะเป็นของพี่สาลี่นะคะ ส่งมาให้โบใช้ตัวนี้ก็สวยมากๆนะคะ palette ของคลินิกก็สวยตัวนี้จะเป็นสีโทน neutral ทั้งหมดค่ะ คนที่ติดตามชมนะคะ หวังว่าจะชอบวิดีโอแบบนี้กันนะจ๊ะ ถ้ามีคำติชมอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ไปได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะคุยกันนะคะ เข้าไปได้ที่ Facebook หรือว่า Instagram ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย